สักครั้งหนึ่งก็คงจะได้มั้งนะแต่มันไม่ผิดหวังอ่ะมันจริงๆอ่ะมันตื่นมาแหกขี้ตามันเอาแต่เช้าเลยกุ้ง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 ของมันอ่ะคือมันไม่ใช่ตอนนี้นะก่อนหน้านี้มันพูดว่าอยู่หรูกินอยู่ดีอะไรนางด่าใครเหมือนสู้ไม่ได้นางจะเอาครอบครัวมาละ เอาพ่อเอาแม่มาละเอาลูกมาละเอาลูกคุณโหระพามา อันนี้ก็เหมือนกันเอาลูกลุงมาไอเพราะว่ากินกุ้งมันมีเด็กอยู่แล้วใช่ไหม แต่พอลุงบอกว่าอยากให้ลูกกินดีอย่างนั้นอย่างนี้มันเอาไปโพสต์เลยเดี๋ยวเราแซนจะให้ดูโพสต์เดี๋ยวก่อนคือไม่เหมาะไม่ควรเลยผู้หญิงคนนี้นะถ้าคุณเป็น YouTube นะมีคนคือแซนเขียนว่า YouTube ของคุณไม่สร้างสรรค์นะ ไม่สร้างสรรค์เลยคิดว่าไม่ต้องดูอะไรมากคลิปที่คุณพูดถึงกุ้งเนี่ยมันสร้างสรรค์ตรงไหนคือคอนเทนต์ของคุณน่ะมันเป็นคอนเทนต์ ชวนทะเลาะ แล้วเผลอๆหาเรื่องนะอย่างก่อนหน้านี้ เด็กๆนะก็ไม่เคยกินกุ้งแบบนี้นะพอลืมตาอ้าปากได้จะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่นะจะด้วยได้เงินมาจากการตายของลูกของหลานบังเอิญรวยอะไรก็แล้วแต่ เขาก็อยากจะคิดในความคิดของเขาก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตใช่ไหมอ่ะนะ ไปกินกุ้งบ้างซื้อกุ้งเผามากินบ้างนะมันไม่ใช่คนต้องรวยล้นฟ้าถึงกินได้เราไปดูสิบางคนน่ะนะเขาทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำเขาก็กินแบบไม่ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะข่มเหงตัวเองอ่ะ ก็คือ ทำงานงกงกงกนะแต่ไม่เลี้ยงตัวเองให้ดีอ่ะแบบอยากกินก็อดนะต้องมีครั้งหนึ่งในชีวิตแบบที่นี่ความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันของบานอาจจะคิดแบบอื่นก็ได้ แซน ไม่คิดหรอกว่าเป็นสันดานของบานนะแต่บานอาจจะคิดอย่างอื่นแบบประหยัดไว้อย่างนั้นอย่างนี้นะแต่คนเราไม่เหมือนกันแบบโอ้ทำงานงกงกหามรุ่งหามค่ำขอสักครั้งหนึ่งถ้าวันนี้กูออกบ้านไปรถชนตายกูก็ไม่ได้กินนะทำงานแทบเป็นแทบตายคือคนคิดไม่เหมือนกันมันก็มีนะพอเขาเห็นเขากินดีหน่อยนะ มันเหมือนจะให้เขากินจ้ำแจ่วอยู่อย่างนั้นแหละนะ แต่ก็ไม่ใช่นะเวลาเขาจ้ำแจ่วหรือกินอะไรไม่ดีมันก็ว่าไปอีกแบบหนึ่งนะคือปากมันอ่ะมันปากของมันเนี่ยนะดูนับจะเหมือนคือปากข้างบนมันหุ้มลงมาจากฟันมันอ่ะนะเหมือนลิงเลยอันนี้จริงไม่ได้บูลลี่ คือจากจมูกลงมาริมฝีปากอ่ะมันยาวอ่ะ มันยาวสิมันยาวมันเลยเหมือนลิงอ่ะวันก่อนแซนไปดูคลิปของใครที่คุณใหม่ตัดมาเนาะโอ้โห ฟัน ดูไม่ได้เลยคุณกินไวน์แดงมากเกินไปมันฝังอ่ะมันฝังในฟันอ่ะสีของไวน์แดงอ่ะนะมันฝังเหมือนคนกินหมากอ่ะฟันจะเป็นแบบนั้นอ่ะโหดูไม่ได้เลยอ่ะแสดงว่าต้องกินเยอะมากเลยนะหรือว่า เออเนาะ ต้องขนาดไหนอะถึงมันจะไป เขาเรียกว่ามันไปอะไรมันไปเปื้อนตรงฟันแล้วมันแน่นอะไม่รู้เรียกอะไรอะอันนี้พูดตามความรู้สึกที่เห็นนะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่อยากไปยุ่งกับแซนไม่ค่อยจะทำคลิปเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้เพราะแซนรังเกียจนะจะบอกให้แต่วันนี้มันทนไม่ไหวเรื่องกุ้งนี่แหละนะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาจะกินยังไงใครจะเลี้ยงใครจะซื้อพ่อจะรักลูกซื้อกุ้งอดอาหาร10 วันซื้อกุ้งให้ลูกกินมันก็เรื่องของเขาพ่อก็มาพูดบอกโอ้โหนะผมอดข้าวมา10 วันเพื่อจะได้เงินมาซื้อกุ้งราคาเท่านั้นเท่านี้ให้ลูกกินมันก็เรื่องของเขาคือบางทีคอนเทนต์ของคุณมันเกินไปตรงที่ว่า นะไม่รู้ใครมองเห็นไหมนะว่าตัวคุณน่ะแทบจะไม่ได้ เอาอะไรเด็กเข้าปากไปเลยนะของดีๆเราไม่เห็นเลยนะ อะไรอ่ะ แซนไปได้ยินช่องไหนพูดมาเห็นมันว่าจะแกงหน่อไม้นะ ในทำนองว่าโอ้ยเห็นมันมีคุณค่าเหลือเกินแกงหน่อไม้อันนี้แซนไม่เถียงเพราะอยู่เมืองนอกมันหาหน่อไม้สดไม่ได้นะหน่อไม้กระป๋องก็ยังพอว่านะหน่อไม้สดนี่หายากมากมันอาจจะมีค่าสำหรับมันก็ได้นะแต่แพงของที่เขาไปกินในทะเลอ่ะมันแพงกว่าหน่อไม้เยอะนะ คุณไม่มีปัญญากินคุณไม่ต้องไปแขวะเขาหรอกเดี๋ยวเขาจะหาว่าคุณอิจฉานะถ้าคุณมีกินมีอยู่แล้วกินจนเบื่อแล้วคุณไปบอกว่าอวดอะไรอวดรวยเหรอก็พอฟังได้เพราะคุณก็กินประจำกินจนเบื่อแล้วคุณไปว่าคนนั้นคนนี้อวดรวยเหรอกินกุ้งต้องมาอวดอย่างนั้นกินงี้กินกุ้งต้องมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวเท่านั้นเท่านี้อวดเหรอ คุณพูดได้เพราะว่าคุณก็กินมาจนไม่รู้จะกินยังไงเบื่อละนะอวดรวยเหรออย่างเงี้ยแต่อันนี้อวดรวยเหรอแต่คุณไม่เคยได้แตะเลยมันทำให้คุณแบบมองดูแล้วคุณโอ้อิจฉาเหรอโอ้ทนไม่ได้ที่เห็นเขาได้กินดีเหรอหลายครั้งมากนะหลายครั้งมากเริ่มแรกตอนนั้นเห็นแค่กุ้งแม่น้ำที่เขาขายกันเป็นชุดๆทั่วไปอ่ะใครก็ซื้อกินได้ประมาณนั้นอ่ะ มันยังบอกเลยว่าโอ้อยู่ดีกินหรูอยู่ดีนะเพราะน้องเสียชีวิต ตอนที่กินกุ้งอ่ะนึกถึงน้องบ้างไหม เคยไปกราบที่ กระดูกน้องไหมทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะนะคุณกำลังจะทำให้ เนี่ยความวุ่นวายมันอยู่ตรงนี้นะทำไมเขาบอกว่าทำไมเคสของสี่กอมันวุ่นวาย คือเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์ธรรมดาถ้าจะเป็นใช่เคสนี้มันเป็นเคสที่ว่า มี YouTube เยอะนะ แต่ถ้า YouTube ทำไม่ใช่ทำแบบบานอะ ดูซิ YouTube สาวปาน แม่พีหรือใครๆเขาหาเรื่องแบบนี้ไหมไม่มี แต่ทำไมมันวุ่นวายก็มีคนอย่างบานไงจริงนะหลายคนเขาจะมองนะผู้หญิงคนนี้มันบ้ากุ้งแน่เลยมันคงอยากกินกุ้งมั่งเลยโอ้โหมันคงอยากกินมากเลยนะน่ะคนดูมันอิจฉาตาร้อนจนกินกุ้งกี่ครั้งกุ้งตัวเล็กตัวใหญ่จนถึงกุ้งมังกรดูมันต้องพูดทุกครั้งเลยมันต้องเอามาเหน็บแนมเสียดสีแบบโหแบบพูดทำไมต้องใช้อารมณ์แบบสะใจอะฮะ เขาไปทำอะไรให้คุณนะแค่เขากินกุ้งทำไมต้องมาต่อว่าต่อขานหยิบโน่นหยิบนี่เอาประเด็นโน่นประเด็นนี่มาต่อว่าเขาแล้วอย่างสะใจอ่ะคือเรื่องกุ้งเนี่ยนะมีหลายคนมากออกมาตอบโต้แม้แต่ บักน้านะโรสนะแล้วก็สายน้ำใครต่อใครอีกเพราะว่าเห็นแล้วว่า ทุกคนปกติคนที่ไม่ปกติคือนางบานนะมันก็เลยแบบโหเขาเรียกอะไรอ่ะกระตุ้นต่อมอะไรของมันดี ต่อมความชั่วดีไหม ต่อมความเลวดีไหมอะไร เหมือนว่าหลายคนน่ะ ช่วยปกป้องลุงอ่ะ มันเลยทนไม่ได้อีกแล้วไปได้ยินลุงพูดอีกว่า สามารถทำซื้อให้ลุงลูกกินได้กุ้งตัวละเท่านั้นเท่านี้อ่ะนะมันก็บอกว่ามึงออกเงินเหรอ อีอะไรนะ มันเรียกอะไรดอกกระพือคือดอกอะไรแซมไม่รู้นะอีดอกกระพือต่างหากมันออกเงิน ที่พูดแบบนี้ก็อ๋อคือทนไม่ได้ที่ลุงอวดรวย ลุงอวดรวยว่ากุ้งตัวเท่านั้นเท่านี้เราก็สามารถทำให้ลูกกินได้นะ เหมือนภูมิใจอ่ะที่เขามาอวดอ่ะเขาพูดไม่ได้เลยก็อย่างที่แซนพูดเรื่องก่อนหน้าว่าคือเราอุตส่าห์อดออมเพื่อจะให้ลูกวันนี้ให้ลูกแบบแพงมากเราเสียสละมากแล้วเราเอามาอวดมาพูดอ่ะ มันกลับมองว่าเราอวดเงี้ยนะความคิดของใครของมันใช่ไหมอ่ะนะใช่ไหมเราอุตส่าห์อดออมแล้ววันนี้เลี้ยงลูกอย่างที่แซนบอกว่าสมัยก่อนอ่ะสมัยตอนที่แซนอยู่กรุงเทพอายุ10 กว่า9 กว่า 10จำไม่ได้ละ วิธีของแม่ที่จะต้องได้กินทุเรียนทุกปีเมื่อก่อนทุเรียนมันมีปีหนึ่งมีครั้งจริงๆนะมันไม่มีกระเรียกกระลาดแบบทั้งปีนะจริงๆนะ ก็หยอดออมสิน หยอดออมสิน วันเท่านั้นวันเท่านี้ต้องหยอด พอถึง